สวัสดีครับก็ผม KSGAMER นะฮะนี่เรากลับมาอยู่ในเกม raycity กันอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งน้ำมันหมดเติมน้ำมันกัน เราจะมาวิ่ง Road Fight เป็นบอส3ตัวนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวิ่งตัวไหนบ้าง เติมน้ำมันแป๊บ แล้วก็เติมน้ำมันก็ไม่ตัดออกด้วย ดูไปนะการเติมน้ำมันอะ <laughs> อยู่เมืองโทกดงเหมือนเดิม ตอนนี้เราเหลือทุกอย่างอะเราครบไปหมดแล้วเห็นปะ เราเหลือบอสแค่อันนี้ไอ้นิวเดี๋ยวไม่เข้าใจว่า มันคือมาใหม่หรือยังไงผมถ้าให้จำได้ยังไงผมก็ต้องเคยวิ่งเว้ยไม่ว่าแม่งมาใหม่ เนี่ยแล้วก็มีตัวบน นี่เราจะวิ่งเรียงเวลนะ13 16แล้วก็19โอเคเราจะไปเริ่มวิ่งตัว13กันก่อน13ก็ไม่ยากอะพูดเลยเอากาเบียนวิ่งทุกตัวเลยแล้วกันวันนี้13โอเค ลงตรงนี้ได้2จุดเลยนะ จัดไป เฮ้ยรถนานจังวะ วัยรุ่นใจร้อนว่ะ ดูซิเขาให้เราทำอะไรบ้าง ความรู้สึกเหมือนจะเคยวิ่งอะแต่ก็ไม่น่าเคยนะ โยโกะ เราสามารถถ่ายรูปเขาตรงไหนได้บ้าง ตัวนี้นะ เอ้ยอันนี้ดีกว่า โอเคเป็นแบบส่งกล่องหน้าแรกอะเชี่ยวบวก500อันนี้ได้ของอะไร ได้บูสต์ลบ2% เหรอเอ้ยลบ2ก็ดีอะดิ ตัวนี้ได้บูสต์ลบ2เดี๋ยวทางมันอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยมีทางลัด ทางนี้คุ้นๆนะเนี่ยมันเคยวิ่งผ่านมาก่อนเลย แล้วบอกเลยคลิปนี้นานแน่เพราะวิ่ง3ตัว บอส3ตัว โอ้แหลกด้วยเฮีย อย่า จะอยู่ในความสงบคอม ไม่เป็นที่คอมผมพูดแค่นี้แหละ เป็นที่เกม นี่โทษเกมไปก่อน แล้วก็เลี้ยวเฮ้ยทางมันซับซ้อนเหมือนกันนะ ฮะ อ๋อเข้าใจละ เก็บกล่องมันวิ่งตัวไหนก็ได้ แค่ครบ3อันก็พอ แต่จริงตรงไปแล้วเลี้ยวมันก็ดูง่ายเหมือนกันนะแต่ไม่ทันละมาทางนี้ละ แล้วก็ต้องวนรถกลับอีก3จุดเท่านั้น สเต็ปที่2ก็คง4แล้วก็อันสุดท้ายก็5ตามสไตล์คนจีนนะ ไปอันแรกชิงผ่าน ไม่ได้อีกพี่1,000เลยนะ ลองคิดถึงเราเวลน้อยได้อีกพี่1,000มันเยอะมากเลยนะ โอ้โหจริง กลับเข้าเมืองน่าจะเร็วกว่านะ ขับไกลมาก รีบๆดิกาเบียน เร็ว314 รอซื้อเครื่องใหม่ก่อนนะอยากได้เครื่องใหม่ไปเลย อยากได้ 2.8 ว่าแรงๆเอาไว้ฟาร์ม อันนี้คืออะไรให้ชน จัดไป ชน Lexyath Lexyath ใส่ชุดแต่งอะไรอยากเห็นอะ ใส่หัวธรรมดาแล้วก็ล้อ อะไรวะ ไม่รู้อะแต่ลายน่าจะเป็นลายของรถไฟ แต่งรถไม่เท่นะเราอะ นี่ล้ออะไรวะ มองไม่ออก จะพังละ ให้มันพังไวไปกูจะโดนแบนไปแล้วต่ำกว่า2 นาทีแล้วกัน โอเค ด้วย1,100เยอะมาก ต่อไปก็จุดที่4อันสุดท้าย ก็คือการ ติดตาม เป็นอะไรที่เบื่อที่สุดแล้วนะ ไปชิวๆโยโกะ ติดตามไป แต่งรถเหมือนเดิมเลย NPC ตัวนี้ใส่ชุดแต่งเดิม เราสามารถมาก๊อปสไตล์การแต่งรถของ NPC ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยแมนนี้มันดูขับชิลจังวะ ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เฉียวรถที่เต็มหลอดเลยวะเฮ้ย โหนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยวนะ อันนี้มันเรามันพอใจลบเพราะอะไรวะไม่เห็นมีเขียนอะไร เพราะว่าห่างอะ แต่มันไม่บอกว่าลบเท่าไหร่ เร็วๆดี ชนได้ไหมชนให้มันไปไวขึ้นได้ไหม เอา แม่งลูกศรบอกตรงอยู่ดีๆมึงก็เลี้ยวเดี๋ยวต่อยเลย อีกเพียง3จุดเท่านั้น แล้วไม่มีสปอยด้วยอยู่ข้างหลังกูเฉยเลย ขับกูตีนะกูตีนะ เป็นการสะกดรอยตามที่เนียนสัตว์อะ เฮ้ยมันบอกว่าเลี้ยวตรงไหนที่รถนี่หว่าไม่ได้บอกตรงลูกศร ชิบหายละโชว์โง่ไปที หรือเปล่า หรือมันไม่บอก ถ้าบอกเดี๋ยวโชว์โง่อะไรนะ เฮ้ย เมื่อกี้กดบูทเหรอ นี่กดบูทอะไรได้แค่นั้นนะ อ๋อ ไม่บอก ต้องรอตอนเลี้ยวมันจะบอกหรือเปล่า บอก นี่ แต่กลับรถไม่บอก กวนตีนอยู่ดีทั้งนั้น นี่ก็จุดสุดท้าย กลับมาที่เดิมพอดีเลยวะ ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ปิ้ง ไว้ได้ลายมาด้วย ลายที่มันใส่เมื่อกี้ไง เดี๋ยวลองใส่สิ เฮ้ยเป็นลายดอกกุหลาบ โรส เท่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ใส่รถสีดำมันน่าจะดูดี เราดูไป รถสีดำ ก็เท่ดี ถ้าสีแดงอะ สีขาวอะ สีขาวก็เป็นแบบเราเมื่อกี้ ใส่กับสีดำอะ สวยสุดละ สีขาวก็จะ เฉยๆ สีแดงก็ดูดี ไม่รู้ว่า เอาเป็นว่า เป็นลายทับก็ดีเหมือนกันนะ ใส่อันนี้ไปก่อนใช่ปะ แล้วก็เอาอันนี้มาทับอีกที เฮ้ย ทำไมมันไม่เปลี่ยนให้อะ นี่ไง แล้วก็ไม่ใส่หรอกไอ้เหี้ย ไม่เท่ จะพูดทำไมวะเนี่ย ไปวิ่งตัวต่อไปกันดีกว่า เวล16 เวล13 ได้ผ่านไปแล้ว แบบง่ายดายมาก ปึ๊บ เวล16 ชื่อว่าอะไร โรเวล ไปแคปรูป ทำปกคลิป วิ่งเก็บกล่องเหมือนเดิม เฮ้ย เราวิ่งจุดหลังน่าจะ ไม่เอา ไม่เอา เราจะลงไปอันล่างสุดก่อน นี่มีการวางแผน เอามานาวหมด ตัวเมื่อกี้คือลบ SP นะ จะจำไว้ ไปตัวล่างก่อนเลย เราจะได้กลับมาที่จุดเดิมแบบง่ายๆหน่อย มีแค่3จุดใช่ปะ อันบน แล้วก็ตรงนู้น ก็ครบละ โอ้ย งั้นมันจะให้กูอ้อมอ๋อรู้ละถ้ากด A อะ ก็ไม่ขึ้นโอเค มันจะต้องอ้อมอยู่ดีนะเพราะว่าสะพานมันไม่มีทางลง ถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่าเป็นทางที่กวนเหมือนกัน โอ้ยพี่1,900เลยเนี่ย เยอะนะ เห็นไหมสะพานไม่มีทางลง กวนตีนะบอกเลย แต่ไม่รู้ว่ากดตัว A มันจะลงมาให้หรือเปล่านะเอ้ยกดตัว J คิดว่าผมเปลี่ยนเป็นตัว A นี่อะไรอะ สะกดรอยตามแกเอา แม่งโคตรน่าเบื่อเลยนะ มึงจะเก็บมา2อันไม่ได้นะ บอส2ตัวมึงกดสะกดรอยตาม2คน ยังไงขับกวนตีนอ่ะ อะไร แล้วทำแบบเมื่อกี้ทำไมอ่ะ มันได้ทำอะไรเนี่ยขับสวนเลนอ่ะ ขับสวนเลนบวกเพิ่ม ขับเหมือนคนเมาไอ้เหี้ยคันเนี้ย ไปไปไป ดูดิ <laughs> ขับกูตีสัตว์เลย หน้าต่อย เออ แล้วบวกพอใจยากเลยนะไม่เหมือนตัวก่อนแค่เฉียวรถนิดนึงแม่งหลอดเต็ม มาดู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  ขับรถดีๆดิเฮ้ย แต่มันจุดน้อยนะ5 จุด 4 จุดดิ4 จุด กลับรถหรือเปล่า ยังไง กลับรถใช่ไหมโอเค เอ้า เอ้า เล่นกูอีกแล้ว เก็บทุกเม็ด นี่เปิดไฟเลี้ยวติ๊กตักติ๊กตัก เหมือนจะได้แค่2ตัวว่ะคลิปนี้แม่งนานแล้วนะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าแล้วกัน เอาเร็วๆเหอะรีบเข้าเหอะลีลา จุดสุดท้ายนะฮะ <laughs> มึงก็ขับทางที่รถไม่ติดเซ ไอเวน ขับได้ขัดใจมากนะ เอา ลืมดู เอาบัฟผมหมดด้วยนะ โอเคงั้นเรากดบัฟไปด้วยแล้วกัน ไปรีบเข้าจุดไป โอเค โหได้อีกพี่ 2,500 ได้โคตรเยอะ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วฮะ เราก็จะผ่านอีกหนึ่งตัว ผิดทาง นี่กูขับเหมือนบอทเลย เลยด้วย โอเคอันสุดท้าย ง่ายๆหน่อยดิอะไรอะ ปาร์ตี้บอสชนรถ โอเคชิล อ๋อไม่กดชนไม่ได้อ๋อใช้8อุ้ยชนไป1,100โคตรแรง เราจะร้อยเหลือ2นาทีดีไหมเนี่ย แม่งชน2ทีมึงจะตายแล้วนะเว้ย อ่ะ2นาทีก็ได้28วิ น่าจะชนอีก2ทีพังแล้วนะ โอเคเราไปโอ๊ะ แม่งปล่อยสายฟ้าฟาด ตริงกริ้ง ไป10วิถึงเวลาตาย ถ้าไปโดนสปินของบอสลบ400หลบแค่นี้ก็พ้นแล้วแหละ ไม่ได้ไกลเลย ตั้ม เรียบร้อยเราผ่านอีกหนึ่งอัน อันนี้บวกเกี่ยวกับยาง ไหนดูลายสิ น่าจะไม่เท่เท่า ดอกกุหลาบนะ เป็นไรอ่ะ เป็นรูปคนวิ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นเหมือน คนถือกระเป๋า แล้วกำลังวิ่งอยู่โจร <laughs> โอเคประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะสำหรับบอสตัวนี้เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้วิ่งรถไฟ2ตัวก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะส่วน2ลายนี้ไปดูราคากันหน่อยไหม มันคือโซน3กับ4แล้วพิมพ์ว่า3 700,000เลยนะ ลองขายดู ไม่เสียหาย โซน4อะ <laughs> โซน4 20,000 โซน4จนทิ้งเลยโอเค ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสบายสบายคืออะไรวะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยเจอกันบาย